ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ไขปริศนาสัตว์ประหลาดล็อกเนสได้สำเร็จ นี่คือ spoil นะ คุณพร้อมหรือยัง มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวจริง มันอาจเป็นไดโนเสาร์ที่รอดชีวิตมาหลายยุคหลายสมัย หรือไม่ก็เป็นแค่เศษซากที่ลอยอยู่ในน้ำ เพราะการค้นพบมากมายเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดล็อกเนส เราจึงมีหลักฐานของเรื่องราวอีกเรื่องมาบอกคุณ เป็นเวลาประมาณช่วงปี 1933 เมื่อชายคนหนึ่งชื่อจอร์จ สไปเซอร์และภรรยาของเขากำลังขับรถไปตามริมฝั่งทะเลสาบล็อกเนส ตอนนั้นเองที่พวกเขาเห็นสิ่งขนาดใหญ่คอยาวเคลื่อนตัวข้ามถนนไป มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ ไม่เหมือนอะไรที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน นั่นเป็นช่วงเวลาที่ทฤษฎีเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทะเลสาบล็อกเนสเริ่มแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว การพบเห็นสัตว์ประหลาดล็อกเนสที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเพียง1ปีต่อมา ในปี 1934 เมื่อชายคนหนึ่งถ่ายภาพที่กลายมาเป็นภาพที่รู้จักกันดีที่สุดของเนสซี่ นั่นคือชื่อเล่นที่มันได้รับ อย่างไรก็ตาม ภาพถ่ายที่รู้จักกันในชื่อ ภาพถ่ายของศัลยแพทย์ แสดงให้เห็นสิ่งมีชีวิตคอยาวที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ และเป็นเวลาหลายปีที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าวนั้นมีอยู่จริง แต่หลายปีต่อมาความจริงก็ปรากฏ หนึ่งในคนที่ช่วยถ่ายรูปนี้สารภาพว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวง รูปภาพดังกล่าวนั้นถูกจัดฉากขึ้น เมื่อรูปภาพนี้ถูกตีพิมพ์ ก็มีการครอปตัดรูปภาพอย่างมาก ทำให้สัตว์ในภาพดูใหญ่กว่าในชีวิตจริงมาก จึงเกิดทฤษฎีที่ว่าสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสมีอยู่จริง ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ความพยายามทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ครั้งแรกๆ เพื่อตรวจสอบความลึกลับของสัตว์ประหลาดล็อกเนสเกิดขึ้น ทีมวิจัยได้นำอุปกรณ์โซน่าไปที่ทะเลสาบ และใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสแกนน้ำ เพื่อค้นหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ สิ่งที่พวกเขาพบนั้นน่าฉงน พวกเขาบันทึกวัตถุหลายชิ้นที่เคลื่อนที่ลึกลงไปในทะเลสาบ โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่ามันคืออะไร แม้ว่าทีมงานจะจับภาพอะไรอย่างชัดเจนไม่ได้ แต่การพบเห็นนี้ช่วยกระตุ้นให้เกิดความเชื่อว่า มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสจริงๆ หลังจากนั้นการวิจัยเกี่ยวกับปริศนาของสัตว์ประหลาดล็อกเนสก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง ในปี 1972 นักวิจัยบางคนถ่ายภาพแปลกๆได้จากการถ่ายภาพใต้น้ำ ซึ่งทำให้ผู้คนต่างมีความหวังขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง แต่ความจริงก็คือการวิจัยในช่วงแรกเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดล็อกเนสนั้นยังห่างไกลจากข้อสรุป แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อทฤษฎีลึกลับและเวทมนต์เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนส ทฤษฎีที่ 1 จากศาสตราจารย์ด้านสัตววิทยาที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดชี้ให้เห็นชัดเจนว่าสัตว์ประหลาดนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทางชีววิทยา กุมารแพทย์ของฉันก็พูดแบบนั้นเกี่ยวกับฉันเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าไม่เคยพบโครงกระดูกมนุษย์ในภูมิภาคนี้เลย แถมชาวประมงก็ไม่เคยจับอะไรที่คล้ายกับสิ่งมีชีวิตนี้ด้วยอวนจับปลาของพวกเขาด้วย สำหรับเขา นี่เป็นหลักฐานว่าสัตว์ประหลาดนั้นไม่มีอยู่จริง เมื่อต้องนำภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงของสัตว์ประหลาดล็อกเนสมาใช้เป็นหลักฐานก็ถือเป็นเรื่องง่ายมาก ศาสตราจารย์ได้เสนอคำอธิบายที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเขาโต้แย้งว่าภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นเศษซากที่ลอยอยู่หรือเป็นนก เช่นนกกระทุงซึ่งมีคอยาวและมักจะอยู่ใต้น้ำ เมื่อผู้คนโต้แย้งข้อเสนอแนะของเขา เขาพาเรากลับไปสู่จิตวิทยาของมนุษย์ และอธิบายว่าผู้คนมักทำผิดพลาดและประเมินขนาดของสิ่งต่างๆผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขามองเห็นเพียงแวบเดียว และยิ่งเป็นเช่นนั้นมากขึ้นเมื่อพวกเขาหวังว่าจะเห็นบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะ ปัจจุบันรูปถ่ายที่ถูกกล่าวหานั้นหลายภาพเป็นภาพสัตว์ที่มีคอยาวและหัวเล็ก ทำให้บางคนเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นคือพลีซิโอซอร์ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลขนาดยักษ์ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อ 215 ล้านปีก่อน และสูญหายไปพร้อมกับไดโนเสาร์ แนวคิดที่ว่าพลีซิโอซอร์อยู่รอดมาได้ตลอดหลายปีนี้เป็นทฤษฎีที่เคยมีมาตั้งแต่การพบเห็นสัตว์ชนิดนี้เป็นครั้งแรก แต่ผู้วิจัยรายนี้ไม่เชื่อ โดยเขาอธิบายว่าไม่พบฟอสซิลพลีซิโอซอร์ในภูมิภาคนี้ที่มีอายุน้อยไปกว่า 66 ล้านปีเลย แนวคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังคงแฝงตัวอยู่ในน่านน้ำล็อกเนสนั้นไม่น่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ 2 จากนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ซึ่งใช้เวลากว่า 50 ปีในการค้นคว้าเกี่ยวกับปรากฏการณ์สัตว์ประหลาดล็อกเนส ข้อสรุปของเขานั้นดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่รายงานการพบเห็นสัตว์คอยาวนั้นระบุสัตว์ชนิดอื่นผิด เขาบอกให้ผู้คนคิดว่าพวกเขากำลังเห็นงูทะเล รายงานการพบเห็นสัตว์ประหลาดล็อกเนสมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ก่อนการกลั่นวิสกี้สกอตหรือคำอธิบายอื่นๆ รายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับงูทะเลเหล่านี้ระบุว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีลำตัวยาวคล้ายงูและมีโหนกจำนวนมาก บางคนบอกว่าสัตว์เหล่านี้มีขนาดใหญ่เท่ากับเรือ และหลายคนก็สาบานว่าเห็นอะไรบางอย่างว่ายน้ำอยู่ในน้ำ การพบเห็นงูทะเลเหล่านี้ในช่วงแรกอาจเป็นความเข้าใจผิด หรือความเกินจริงเกี่ยวกับสัตว์ปกติในทะเลสาบ เช่นปลาขนาดใหญ่ หรือแม้แต่นกที่กำลังว่ายน้ำ อาจเป็นปลาไหลขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนส ปลาไหลเหล่านี้โดยเฉพาะเมื่อเคลื่อนไหว อาจให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสัตว์ตัวยาวและเคลื่อนไหวไปมาในน้ำ ผู้ที่มองเห็นปลาไหลเหล่านี้จากระยะไกล โดยเฉพาะในสภาพแสงน้อยหรือมีหมอก อาจเข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งที่ลึกลับกว่านั้นมาก ทฤษฎีที่ 3 กล่าวถึงสิ่งอื่น เนสซี่เป็นเพียงคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคลื่นจากเรือสองลำเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม ทำให้เกิดเนินขนาดใหญ่ในน้ำ ซึ่งอาจดูเหมือนสิ่งมีชีวิตเมื่อมองจากระยะไกล ผู้ที่ชื่นชอบทะเลสาบล็อกเนส ยังได้แสดงให้ผู้ชมเห็นว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรด้วยภาพจากป้อมออกัสตัส ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำไหลมาบรรจบกันกับทะเลสาบล็อกเนส ผู้ที่ชื่นชอบเหล่านี้มีแผนใหญ่ที่จะใช้โดรนพร้อมกล้องอินฟราเรดและไมโครโฟนใต้น้ำแบบพิเศษเพื่อค้นหาในทะเลสาบ ทะเลสาบเนสเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ 37 กิโลเมตร และลึกมากกว่า 213 เมตร เพราะงั้นพวกเขาจึงคิดว่าจำเป็นต้องใช้โดรนและกล้องอินฟราเรดเพื่อยุติการสนทนานี้ แต่ถึงแม้จะพยายามยังไง พวกเขาก็ยังไม่พบเนสซี่ แต่ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดล็อกเนสเท่านั้นที่ขาดคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ยังมีการพบเห็นเยติและซาสควอชมากมายที่ไม่มีใครอธิบายได้ ผู้คนสร้างภาพยนตร์ขึ้นมา โดยใฝ่ฝันที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ แต่ตามการวิจัยและหลักฐานล่าสุด ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางพบหลักฐานที่แน่ชัดเกี่ยวกับการมีอยู่ของพวกมันได้ วิทยาศาสตร์กล่าวว่าพวกเขาอธิบายการพบเห็นซาสควอชได้ และนี่คือสาเหตุ นักชีววิทยาที่ศึกษาสัตว์ป่าโดยใช้กล้องดักถ่ายที่ติดตั้งไว้ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อถ่ายภาพสัตว์ที่ผ่านไปมา พยายามค้นหาสายพันธุ์ที่หายากมานานแล้ว กล้องเหล่านี้ตรวจจับการเคลื่อนไหวและถ่ายภาพได้ ทำให้ได้ข้อมูลอันล้ำค่าเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศต่างๆ เมื่อกล้องดักถ่ายภาพเก็บภาพได้มากขึ้นเรื่อยๆ จำนวนสายพันธุ์ที่บันทึกไว้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่นานจำนวนก็ลดลงเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าไม่มีการตรวจพบสายพันธุ์ใหม่ แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนยันความแน่นอนได้ 100% แต่บรรดานักวิจัยกล่าวว่า หลังจากติดตั้งกล้องดักถ่ายภาพจำนวนมากแล้ว โอกาสในการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ โดยเฉพาะสายพันธุ์ขนาดใหญ่ เช่น บิ๊กฟุตหรือเยติ ก็ลดลงอย่างมาก การศึกษาเกี่ยวกับกล้องดักถ่ายได้ดำเนินการมาหลายปีแล้ว ในภูมิภาคที่มีข่าวลือว่าสัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด หลักฐานที่อ้างว่าเป็นบิ๊กฟุตหรือเยติ มักมาจากรูปถ่ายที่เบลอ หรือคลิปที่สั่นไหว ซึ่งถ่ายโดยบุคคลที่อ้างว่าพบเห็นสัตว์เหล่านี้ ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีววิทยายังทำให้การดำรงอยู่ของบิ๊กฟุตมีความเป็นไปได้น้อยมาก บิ๊กฟุตซึ่งมักถูกอธิบายว่าเป็นลิงใหญ่จะต้องวิวัฒนาการในอเมริกาเหนือ อย่างไรก็ตาม ลิงใหญ่วิวัฒนาการขึ้นในแอฟริกา และลิงใหญ่เพียงชนิดเดียวที่ไปถึงอเมริกาได้ คือโฮโมเซเปียนส์ซึ่งบรรพบุรุษของพวกเขาข้ามช่องแคบแบริ่งเมื่อประมาณ 16,000 ปีก่อน นี่เป็นช่วงเวลาที่สั้นเกินไปสำหรับสายพันธุ์ใหม่ เช่นบิ๊กฟุตที่จะวิวัฒนาการขึ้น แม้ว่าจะรู้สึกน่าผิดหวังสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสัตว์ลึกลับเหล่านี้ แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็ชี้ชัดว่าสัตว์อย่างบิ๊กฟุตและเยติเป็นเพียงจินตนาการมากกว่าความเป็นจริง หลังจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางมานานหลายทศวรรษ จึงกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าวิทยาศาสตร์ได้ไขปริศนาสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสได้แล้ว และนั่นเป็นเพียงเรื่องแต่งเท่านั้น คุณคิดยังไง?